อืม เฉลี่ยแล้วค่าข้าวโพด
ข้าวโพดก็ เฉลี่ยไปแล้วก็ตกไม่ต่ำกว่าวันละสามร้อยตีไปงั้นไป
โอ้โห คุณอาครับ
ก็ก็ก็ดูงัวนะงัวในคอกเลย ดูมีตัวผอม
อื
<laughs>
ม สามร้อยบาทค่า
ก็ไม่ให้มันกินก็สงสาร
ข้าวโพดสับนะอ่า
ไม่ใช่บางทีก็ไม่ถึงมันก็แล้วแต่จังหวะก็โพดขึ้นก็โพดลงไง
อืม
ตอนนี้ก็อาศัยว่าเออคนมาเองอย่างเงี้ย
อ๋อผมว่าก็โอเคนะ
หรือว่ามันก็ไม่ค่อยได้ซื้อ
ครับผม
ช่วงมันฉุกเฉินจริงๆถึงไปซื้อ
อ่า ครับผมคือเราไม่มีเวลาที่จะเลี้ยงเขาไม่มีเวลาที่จะเอาไปผูกไปอะไรเนาะแต่เรามีความสามารถที่เราจะหาข้าวโพดมากินได้อ๋อมันก็ไม่เท่าไหร่
เออไม่ปลูกอะไร จะหาข้าวโพดมาให้มันกินได้ มันเท่า
ผมว่าถ้ามีความหวังแบบนี้นะครับคุณอาเลี้ยงไปเถอะครับนะ
แต่ว่าเลี้ยงไปงี้
อืม
อย่างน้อยก็เอาไว้สัก ห้าหกตัวปีหนึ่งมันจะออกมาเหมือนปีละลูกนี่ก็สามสี่ตัวก็
ตัวละสี่ห้าพันก็ไม่เป็นไร
ไปได้ ตัวละสี่ห้าพันก็ไม่เป็นไรเพราะว่าไอ้ตัวใหญ่ๆจะลูกออกหมดจะเอาแต่รุ่นนี้ไว้
วัวพื้นบ้านนะ
หัวพื้นบ้านมันจะออกลูกได้ง่าย
ตอนนี้เปลี่ยนเป้าหมายแล้วนะ
เปลี่ยนละ
คือเอาวัวพื้นบ้าน
แล้ว เอางัวแพงเหมือนเดิม
อ่าไม่เอาวัวแพงแล้วนะ
ไม่เอาแล้ว
ตัวสี่ห้าหมื่นไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว
เอาพื้นบ้านดีกว่า
ถอย เอาพื้นบ้าน
แล้วก็ผสมตัวนี้นะ
เอาตัวนี้เลย
ผมว่าดีเลยนะครับคุณอา
คุมฝูงเลยตัวเนี้ย
อ่า ต่อไปก็วัวพื้นบ้านสักห้าหกแม่นะครับคุณอา
มันออกมาปี
อ่าปีละตัวปีละตัว
ใช้ได้
ตีไปตัวละสี่ห้าพัน
แค่นั้นพอ
สวัสดีครับคุณอา เห็นคุณอาบอกว่าอะไรนะเมื่อกี้นั่งดูความสุขก่อน
นั่งดูความสุข
ทำไมถึงว่างั้นครับคุณอา
<laughs> ก็มันขายก็ขายมันขาดทุนเนาะก็เอาไว้ดูก่อนนี้ไปความสุขไป
อ๋อ
<laughs> ดูมันจะออกลูก
เสพความสุขนะอื
<laughs>
มถ้าขายไม่ได้เลย
มันก็ได้แต่มันขาดทุนก็เอาไว้งั้นเอาไว้ดู
ขาดทุนเยอะไหมครับคุณอา
โอ้เยอะ ตีว่าก็เยอะว่าเยอะไหมก็เยอะ
เยอะมากเลยนะ
<laughs> ก็เป็น
เกินครึ่งนะ
ก็เกินครึ่งแล้ว
อืมมีตัวไหนที่ซื้อมาแบบแพงๆบ้างไหมครับคุณอา
ก็ไอตัวแพงมันก็ปล่อยออกเกือบหมด <laughs> ปล่อยขาดทุนไง
ขาดทุนเยอะไหมครับคุณอา
ก็ครึ่งก็ครึ่ง
อย่างเช่น
<laughs> ซื้อมาแบบยังไม่มีลูกนะแต่ก่อนนะก็ซื้อมาสี่หมื่นกว่าก็ขายสองหมื่นกว่ามีลูกแล้ว
คือตอนนั้นซื้อมาไม่มีลูก
ไม่มีลูก
สี่หมื่นกว่าบาท
สี่หมื่นกว่า
ขายไปมีลูก
ขายไปมีลูกก็สี่สองหมื่นกว่า
สองหมื่นกว่าบาทโอ้โห ไม่ได้อะไรเลยนะครับคุณอา
ไม่ได้อะไรไม่ได้กำไรแค่ว่าได้ขี้แค่นั้นแหละ <laughs> ช่วงนี้ <laughs> ทำใจแล้ว
ทำใจแล้วนะ
ทำใจแล้ว
บางคนทำใจไม่ได้นะครับคุณอา
<laughs>
บางคนเขา ไม่เลี้ยงเลย เลิกขายทิ้งหมดพอบางคนเขาพูดงี้เลยว่า จะเลี้ยงไปทำไมมันไม่มีอนาคตมันขาดทุนมันไม่ไหว
มันเป็นบางตัวเนาะ ก็คิดว่าก็เราซื้อมาแพงตอนนั้นก็ต้องทำใจแหละ ก็ถือว่าขาดทุน
ก็ยอมรับได้
ก็ยอมรับ
อืม
ขณะนี้ไม่ได้เลี้ยงเหมือนกันนะให้กินแต่กระโพดบดกับเฟืองไม่ค่อยได้ปล่อยปล่อยก็ปล่อยนี้
คุณอาซื้อข้าวโพดบดให้กิน
ซื้อกระโพดบด
วันละเท่าไหร่ครับคุณอา
ก็วันหนึ่งก็ตกอยู่ประมาณก็กี่ตัวแต่ก่อนมัน แต่ก่อนมันก็ยี่สิบเอ็ดเนาะ
อืม
ปล่อยออกไปปล่อยออกไปเหลือเจ็ดเหลือแปดเก้าตัวนี้เข้ามาอีกออกอีก
อืม เฉลี่ยแล้วค่าข้าวโพด
กระโพดก็ เฉลี่ยไปแล้วก็ตกไม่ต่ำกว่าวันละสามร้อยสี่วันไป
โอ้โห คุณอาครับ
ก็ก็ก็ดูงัวนะงัวในคอกเลย ดูมีตัวผอม
อื
<laughs>
ม สามร้อยบาทค่า
ก็ไม่ให้มันกินก็สงสาร
ข้าวโพดสับนะ อ่า
ไม่ใช่บางทีก็ไม่ถึงมันก็แล้วแต่จังหวะกระโพดขึ้นกระโพดลงไง
อืม
ตอนนี้ก็อาศัยว่าเออคนมาเองอย่างเงี้ย
อ๋อ ผมว่าก็โอเคนะ
คือว่ามันก็ไม่ค่อยได้ซื้อ
ครับผม
ช่วงมันฉุกเฉินจริงๆถึงไปซื้อ
อ่า ครับผม คือเราไม่มีเวลาที่จะเลี้ยงเขา ไม่มีเวลาที่จะเอาไปผูกไปอะไรเนาะ
เออไม่ถูกอะไร
แต่เรามีความสามารถที่เราจะหาข้าวโพดมากินได้อ๋อมันก็ไม่เท่าไหร่
จะหาข้าวโพดมาให้มันกินได้ มันเท่าไหร่
อืม มันก็ตั๋วเฉลี่ยกันได้นะครับ
เฉลี่ยกัน
ครับผม
มาตีไว้
คุณอายังเลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรอยู่ครับตอนนี้
ก็มันไม่รู้สายพันธุ์อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแหละแบบ งัวเนี่ย <laughs> ตัวนี้ แต่ตัวนี้ก็ถือว่าเออซื้อมามันก็มาปี สองปีเนาะสอง
อืม
สองถึงสาม
ครับผม
ก็มันจะออกให้ปีละลูกงี้เนาะ หนึ่งสอง ก็สามไอ ไอไอตัวผู้เนี่ย
ครับผม
สี่นู่นตัวเมียนั่นื
อ ม
ก็ถือว่าปีละลูกมันก็คุ้มตัวนี้มันก็ซื้อมาแค่ไม่แพงเนาะตอนนั้นซื้อสองหมื่นหก
มีโอกาสได้ซื้อของแพงกับของถูกด้วย
มันมีสองราคา
อ๋อ ตอนแพงก็ทำใจขายได้
ใช้ได้
ตัวถูกก็ เอาสวัสดีครับ <laughs> ตัวถูกก็ยังมี
ยังมี
ครับผม
ก็ถือว่าได้มั่งไม่ได้มั่งถือว่ามันงั้น
อ่า ผมว่าดีนะ
ก็ถือว่าดีกว่าอยู่เฉยๆแค่นั้นแหละ
อ่าคำพูดที่ดีครับ ได้บ้างไม่ได้บ้างก็ไม่เป็นไร
ก็ยอม
อืม
ตัวไหนซื้อแพงถือว่าขาดก็ขาดไปเลย
ครับผม
ก็เนี่ยตัวนี้เขาก็ซื้อแต่เขายังไม่เอาไป
ไหน
เนี่ยจะ <coughs> เนี่ยสีเนี่ย
เขาขอซื้อแล้วเหรอ
ซื้อซื้อแล้วเขาจะจะเอาไปวันไหนยังไม่รู้ก็ว่าพรุ่งนี้หรือเรื่องนี้
ตัวไหนครับคุณอา
โน่นไอตัวตัวกินนู่นสีจำปานู่น
คุณอาขายไปเท่าไหร่ครับ
ก็สองหมื่นเท่าไหร่เขาให้มาสองหมื่นสามสองหมื่นสี่
สองหมื่นสาม
สองตัวนะลูกมันด้วย
อ๋อ
ลูก
ลูกตัวนี้นะ กับแม่ตัวเมียอยู่นู้นนะ
แม่ตัวนั้น ตัวใหญ่นะ
สองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่
ทำไม
ซื้อซื้อมายังไม่มีลูก สี่หมื่นห้า
โอ้โห สี่หมื่นห้า ตอนนี้เหลืออยู่สองหมื่นสี่แม่ลูก
ก็ยอมออกว่าออกเพราะว่ากลัวหาอาหารมันกินไม่ทันไง
อืม
เพราะว่ามันต้องเอาลงว่าตัวมันจะออกมันก็จะออกมาไง
ครับผม
ต้องทำใจตัวนี้
อ๋อ
กลัวหาอาหารให้กินไม่ทัน
ครับผม สำคัญเรื่องอาหารเนี่ยครับคุณอา
สำคัญเรื่องอาหาร ก็หญ้าอะไรมันก็ไม่มีก็อย่างนี้เนาะก็ปล่อยมันเดินเล่นก็มันเข้ามา
ครับผม มันก็แห้งแล้งจริงๆนะครับคุณอา
มันก็เล่นอย่างเงี้ยเนี่ยจะให้กินกระโพดบด
อืม คุณอาไปซื้อมาจากไหนครับข้าวโพดบดเนี่ย
ก็ไปเอาโคราช
โคราช
เพราะว่าลูกลูกมันจะวิ่งไงหกล้อ
อ่า
วิ่งส่งในฟาร์ม
ครับผม
ก็สั่งให้มาเทละร้อยเทละห้าสิบเนี่ยไปให้งด
อืม
บางทีก็เขามาซื้อขายขายเฉลี่ยบางทีก็ได้กำไรตอนนั้นก็มาซื้อให้ตัวนี้กิน
อ๋อ มันก็ตั๋วเฉลี่ยกันได้เนาะ
เฉลี่ยเฉลี่ยกันไป
ไม่ใช่ว่าเราจะซื้อแต่
ไม่ใช่มาซื้อโดยตรง
อ่า อย่างนั้นก็ไม่ไหวเหมือนกัน
ไม่ไหวเพราะว่าเดี๋ยวนี้ข้าวโพดมันก็ตกสอบห้าสิบบาท
ครับผม แพงเหมือนกันนะ
แพงเพราะว่าสี่กี่ตัวเนี่ยแปดเก้าตัวเฉลี่ยก็วันหนึ่งประมาณหกถุงถือว่าให้มันกินน้อยเนี่ย
<laughs> อันนี้คือน้อยแล้วนะ
คือน้อย
อ๋อ
แต่นี่ไปเอาเองเสียว่ามันได้ถูกลง
ครับผม
ก็เฉลี่ยที่ขายกระโพดไปมากได้กำไรตัวนี้มา
อืม ครับผม
ผสมกันไป
อืม โอ้ ตัวนี้ตัวผู้สวยเลยนะครับคุณอา อันนี้มีเป้าหมายจะทำอะไรครับตัวผู้ตัวนี้
ก็ตอนนี้บางทีก็จะเอาไว้เป็น คุ้มฝูงมันก่อน
คุมฝูงนะ
เพราะว่าจะมาเอาปล่อยออกให้หมดเพราะว่ายังไม่หมดว่าจะเอาไว้ก่อนเอาไว้ดูก่อนก็จะเอาไว้อยู่ประมาณ ตอนนั้นออกไปสองก็เหลือเจ็ดเหลือเจ็ดมันจะออกมาเป็นสามทีนี้จะเป็นสิบ อย่างเงี้ย
อืม ครับผม
ก็ต้องเฉลี่ยตัวตัวตัวไหนออกได้ออกไป
ครับผม ขาดทุนก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเอาตัวใหม่เข้ามา
ให้มันพอดีกับเราเลี้ยงได้
ให้มันพอดีแค่กำลังเราเลี้ยงไง
อ๋อ ครับผม
ต้องเอาอย่างนั้น
คิดว่าตอนที่เราเริ่มเลี้ยงตอนที่วัวมีราคาเนี่ย เคยคิดมาก่อนไหมว่ามันจะมีราคาลง
ไม่คิด
ได้เตรียมใจบ้างไหม
แต่ทำว่าเวลามันลงมันก็ลงของอย่างนี้เนาะ
อ่า
ของทุกอย่างค้าขายคิดว่าอย่างนี้เลย
ครับผม
เคยค้าขาย
อืม มันมีขึ้นมันมีลงนะครับอ่ะ
มันมีขึ้นไม่ลงแล้วแต่จังหวะเอาแค่นั้นเอง
ครับผม ตัวผู้ตัวนี้มีคนมาขอซื้อบ้างไหม
ก็ บางคนก็ว่าขายไหมก็ไม่ก็พูดงี้เลยว่าไม่ขายก็ว่าไม่ขายถ้าไหนจะขายก็บอกว่าขาย
อ๋อ ครับ มีโอกาสได้ไปดูตลาดนัดวัวควายบ้าง
ไม่เคยไปจะไม่มีเวลาเลย เพราะว่ามันในบ้านมันก็มีงานหลายอย่างเนาะ
ครับผม
เพราะว่าลูกอะโดยมากก็ลูกเขาไม่ให้ขายไม่ให้เลี้ยงเลยนะเนี่ย
ลูกไม่ให้เลี้ยง
ลูกไม่ให้เลี้ยงจะใจอยาก มันอยู่กับนี่อะไรนี่เช้ามาก็วิ่งมาดู เทอาหารให้มันก็กลับไปบ้านเทน้ำดูน้ำตอนบ่ายก็ออกมาก็มานั่งเล่นอย่างนี้สูบยาอยู่
มีความสุขไป
ลูกก็มีความสุข
อืม ผมว่า
ลงไป
ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่อยากเลี้ยงน่ะ แล้วก็มีความสุขให้เขาทำไปเถอะผมว่านะ
ก็ลูกสาวมันก็ ไม่ใช่อะไรลูกสาวก็มันเป็นข้าราชการอยู่สองนั่นเอง
อ่า เขาอยากให้พ่อสบายแล้ว
ก็ว่าเออไม่ต้องยุ่งยากไม่อยากให้เลี้ยงแต่ในใจมันอยากเลี้ยงไงฉุกเฉินมาแล้วก็ไม่ต้องว่าจะขอแต่เงินลูกใช้
อืม โอ้ คำพูดนี้ดีครับคุณอา
ไม่เอา
อืม
ยังทำได้คือว่าทำไป
ครับผม
เอาไว้ใช้ตัวเองให้หลานหลานไม่ใช่เลยหลานก็ต้องขอกับตาแค่นั้นเอง
ผมเคยอ่า <laughs>
ก็อย่างนั้นแหละ
อ่า คือผมเคยเจอนะ พ่อแม่เขาบอกว่า เดี๋ยวพ่อหยุด เดี๋ยวพ่อรู้เองอ่า
นะ
เดี๋ยวมันถึงเวลาหยุดเดี๋ยวมันหยุดเอง
ถึงเวลามันเหนื่อยมันก็หยุด
อ่าใช่ครับ
ถึงเวลาทำได้ต้องทำ
อ่า ใช่ครับ คือถ้าจะรอตังค์ลูกหลานเราก็เกรงใจอ่า
เกรงใจก็ไม่อยากยุ่งด้วยแหละ
ครับ ผมว่าดีนะ
ก็มันค่อยยุงเงินลูกเงินหลานแค่นั้นเอง
อืม อันนี้ซื้อมาหรือเปล่าครับตัวนี้เนี่ย
ตัวนี้ลูกตัวนั้นแหละตะขาวนะ ว่ามันมีอยู่สี่ตัวนะ
อ๋อ ครับผม ปีละลูกปีละลูกเหมือนกันนะ
ออกให้ปีละลูก
สังเกตอาการวัวเป็นสัตว์ยังไงบ้างครับถึงได้ผสมติดง่ายจริงเลยเนี่ย
ก็มัน แต่ตัวนี้มันเอาตัวนี้ยังไง
อ๋อตอนนี้เป็นต้นหลักแล้วนะ
ตัวนี้ต้นหลักเลยปีนี้นะทุกตัวนี่ลูกลูกตัวนี้หมด
อ๋อ ครับผม ผสมตัวนี้หมดแล้ว
ตัวนี้หมดแล้ว
ไม่ต้องเสียตังค์แล้วนะ
ไม่ต้องเสียตังค์
อ๋อคือเราผสมเทียมตัวละสองพันพันห้ามาหมดทุกอย่างแล้ว
มาหมดทุกอย่าง
อันนี้ก็สองพันนะแต่ไม่ต้องบอกยี่ห้ออะไรนะ
สองพัน ไม่มียี่ห้อ
สองพันแต่เป็นวัวพื้นบ้านแล้วกันนะ
พื้นบ้าน
แม่สวยนะไม่ใช่แม่ขี้เหร่นะ
แต่ว่ามัน ปกติใบมันก็มีทุกตัวที่เก็บไว้
อ่า แต่ลูกมาไม่เหมือนปกเลยเนาะ
แต่ลูกมันมาเหมือนลูก
อ๋อผมว่าชาวบ้านเสียเปรียบนะ
อันนี้ชุดนี้เอาตัวนี้คุ้ม เนี่ยตัวนี้ก็จะคลอดแล้วนี่ลูกของมันตัวนี้ตัวนั้นก็จะคลอดแล้ว คลอดมาแล้วตัวหนึ่ง
อืม
ลูกลูกตัวนี้
จบมันโอ้สีสวยนะสีเม็ดมะขามเลยนะ
นั่นแหละจบตัวนี้เลย
อ๋อ ผมว่าต่อไปเนี่ยถ้ามีพ่อพันธุ์เป็นของตัวเองจบแล้วแหละ
จบ
มันเลี้ยงง่ายแล้วแหละทีนี้นะไม่ต้องจับอาการเป็นสัตว์แล้วนะ
แต่ว่าแต่มันจะทำไงกับเรื่องของมันปล่อย
อ๋อ
พอวันคลอดก็ไม่รู้นี่มาดูอย่างนี้แหละ
<laughs> ก็
ตอนนั้นก็มาดูมันคลอดคลอดกลางคืนนะก็ไม่ได้มาดูมันคลอด
<laughs> อ๋อ
คลอดไปเอง
ครับผม
ก็ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่
อืมแล้วคุณอาได้เอาออกข้างนอกบ้างไหมครับนี่
ก็ไม่ออกมันเคยออกให้มันเดินเล่นอยู่ในนี่แหละ
อ๋อมันมีพื้นที่ของมันตรงนี้นะอ๋อ
ที่ล้อมล้อมไว้เนี่ย
พอได้เดินนะครับคุณอา
ก็พอได้เดินปล่อยตอนเช้าเดินก็มากินตอนเช้ามากับเทกระโพดบดให้มันกินสักสองศอกืนี่ก็ให้มันกินเฟืองแห้งไว้มั่ง
อ ม
น้ำมาดูแต่น้ำ
ครับผมน้ำอย่าให้ขาดเลยใช่ไหมครับ
น้ำขาดไม่ได้น้ำ
ทำไมครับคุณอา
ก็เห็นเขาพูดกันว่าเออน้ำงัวอะไรสัตว์ตัวมันอย่าให้มันขาดน้ำ
อืม
แต่น้ำไม่ให้มันกินข้างนอกไงกินข้างนอกก็มันเตลิด
อ๋อก็เลยต้อง
เวลามันหิวมันต้องเดินมากินอยู่ในคอกเวลาเราจะจับอะไรมันจับจับง่ายไง
โอ้โอ้ อ๋อ
เอาง่าย
ครับผม ผมว่าถ้ามีความหวังแบบนี้นะครับคุณอาเลี้ยงไปเถอะครับนะ
แต่ว่าเลี้ยงไปงี้
อืม
อย่างน้อยก็เราไว้สัก ห้าหกตัวปีหนึ่งมันจะออกมาเหมือนปีละลูกนี่ก็สามสี่ตัวก็
ตัวละสี่ห้าพันก็ไม่เป็นไร
ก็ได้ ตัวละสี่ห้าพันก็ไม่เป็นไรเพราะว่าไอ้ตัวใหญ่ๆจะลูกออกหมดจะเอาแต่รุ่นนี้ไว้
วัวพื้นบ้านนะ
หัวพื้นบ้านมันจะออกลูกได้ง่าย
ตอนนี้เปลี่ยนเป้าหมายแล้วนะ
เปลี่ยนแล้ว
คือเอาวัวพื้นบ้าน
แล้ว เอามาแพงเหมือนเดิม
อ่าไม่เอาวัวแพงแล้วนะ
ไม่เอาแล้ว
ตัวสี่ห้าหมื่นไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วปล่อย
เอาพื้นบ้านดีกว่า
เอาพื้นบ้าน
แล้วก็ผสมตัวนี้นะ
เอาตัวนี้เลย
ผมว่าดีเลยนะครับคุณอา
คุมฝูงเลยตัวเนี้ย
อ่า ต่อไปก็วัวพื้นบ้านสักห้าหกแม่นะครับคุณอา
อย่ามันออกมาปี
อ่าปีละตัวปีละตัว
ใช้ได้
ตีไปตัวละสี่ห้าพัน
แค่นั้นพอ
คุณอาคิดไม่ผิดนะครับที่ กลับมาเลี้ยงวัวพื้นบ้านคืนนะ
เอางัวมาพื้นบ้านราคามันยังไงมันก็ไปได้เอาแพงๆสี่ห้าหมื่นลองมาหมดแล้วแหละ
อืมคือลองมาแล้วตัว
ลองลองตัวแพงแล้ว
เคยเคยมี
ก็ว่างัวใหญ่ขายได้ราคาไม่ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่แล้ว
ผมว่าถ้าจะได้ราคาต้องอ้วนต้องเต็มที่นะ
ต้องเต็มที่เลี้ยงให้เต็มที่ใหญ่ยิ่งใหญ่ยิ่งเปลือง
โอ้ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับนะ
เปลืองอะไรอาหารมันกินไม่อิ่มมันก็ผอม
อ๋อ
มันต้องกินอิ่ม
ครับผม
อันนี้มันตัวนี้ถ้าไม่ไม่ไม่กินจริงๆก็
ไม่ได้หุ่นแบบนี้นะใช่ครับสภาพไม่เป็นแบบนี้นะ
หุ่นมันจะไม่แบบนี้สภาพไม่แบบนี้เลย
ใช่ครับ
ก็ดูงัวงัวกี่ตัวมันก็เอ้าก็ว่างัวทำไมอ้วนก็ดูเรื่องกินมันไม่เคยอด
อืม กินดีด้วยเหรอครับคุณอาหายากนะ
กินดีถ้าหมด ถ้าหมดก็ต้องวิ่งไปหา
<laughs> คือบางคนเขาบอกว่าวัวไม่มีราคาจะไม่ซื้อให้กินเด็ดขาดจะให้กินหญ้ากินฟางกินธรรมชาติ
ตัวนั้นนี้ราคาตกอีก
ถ้าไม่อ้วนนี่ไม่มีราคานะ
ไม่ราคาก็ไม่มี
อืม
คนซื้อก็ยากล้มตายอีกต่างหาก
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับ
เอ้ามันไม่ได้กินกินไม่อิ่มว่าปีนี้งัวมันไม่มีราคาเนาะ
อ่า
ไอตัวล้มก็เยอะแต่ตายก็เยอะ
คนเลี้ยงก็จะไม่ได้อะไรนะทีเนี้ย
ก็ไม่ได้อะไรไม่จะขาดกับขาด
อืม
ลูกเหมือนกันลูกติดติดแม่อีกเป็นสามสองหมื่นห้าไป
อ่า
ขาดเป็นขาด <coughs> ขาดเยอะ
เยอะมากนะ
หลักแสนไม่อยู่ไหมล่ะ
อ๋อตอนนั้นตามกระแสไหม
ไปตามกระแสเขา คนปีนี้ในบ้านมันก็ขาดเยอะเหมือนกันนะเจ้านั้นคือ กี่ตัว เกือบสองแสนสองแสนและสามแสนขายได้แปดหมื่นเขาให้แปดหมื่น
อื ม โอ้โห ขาดทุนหลักแสนนะคุณอา
งัวงัวมันผอมดิ บางคนก็ว่างัวมันมีราคามันจะเอาอะไรมันกินก็แห้งอย่างนี้จะเอาอะไรมันกินก็คิดอย่างนั้นแหละ
อืม มีใครจะกล้าซื้อให้กินแบบเหมือนคุณอานะ
ไม่มีใครจะขาดค่า
ไม่มีหรอก
ไม่มี
หายากมาก
ทีนี้ผมบางทีสิบ ตอนนั้นยี่สิบเอ็ดตัวกินวันละสิบกว่าสอบเอ้า
สิบกระสอบก็วันละ
เฉลี่ยว่าถ้าซื้อเขาวันละห้าร้อยกว่าบาท
ห้าร้อย ใช่ใช่ครับคุณอาอ๋อ ตอนนี้ก็เหลืออยู่เจ็ดตัวก็พอดีนะครับคุณอา
พอดีกะว่าอย่างนี้พอปล่อยตัวนั้นออกมาเหลือจะเจ็ดหรือแปดเก้า
อืม แล้วก็เก็บแม่พันธุ์เป็นวัวพื้นบ้านเลยนะ
ก็เก็บ เก็บเป็นงัวพื้นบ้านไปเลย
อืม
มันจะง่าย
ผมว่า ถ้าเราไม่ตามกระแสนะซื้อวัวพื้นบ้านมาเลี้ยงนี่กำไรเหลือเฟือแล้ว
เห็นไหมตัวละห้าพันตัวละเจ็ดพันก็ยังดี
ขอให้ได้อ้วนนะคุณอานะ
ให้จะอ้วนไปก่อน
เออ ตอนที่ซื้อวัวผมผอมมาเนี่ย เคยซื้อไหมวัวผมผอมมาเลี้ยง
ไม่เคย ไม่ชอบเลยราคาสูงก็ต้องซื้อแบบอ้วนก่อน
อืม เน้นอ้วนไว้ก่อนนะอืม
อ้วนไว้ก่อน
นายฮ้อยมาซื้อเขาดูวัวยังไงบ้างครับ
เขาก็จะดูแค่ว่าอ้วน อันนี้ตอนนี้ถ้าผอมเขาก็ไม่ซื้ออีกเลย เพราะว่าไปขายไม่ได้นี่
อ๋อ
นี่ก็คนในบ้านซื้อ
สองหมื่นห้านี่ครับ
สองหมื่นสามสองหมื่นสี่แหละ
อ่าสองหมื่นสองหมื่นสี่นะ
ขนาดว่าเลี้ยงเฉยๆแต่ราคาไม่รู้แล้วแต่เขาตีให้แค่นั้นเอง
อ๋อ
จะถามเขาเงี้ยให้เท่าไหร่
ไม่ได้ ไม่ได้ตั้งราคาเองด้วย
มันได้ตั้งราคาเอง ไม่ว่าไม่รู้ราคาแต่รู้เลี้ยงอย่างเดียว
อ๋อ สองหมื่นสี่ก็พอรับได้
ก็พอรับได้ก็ถือว่าไปตามก็อันนี้ของเรา
อืม
แบบดูใน YouTube ดูอะไรก็ดูราคาตลาดนัดงัวไง
อ๋อ เปรียบเทียบนะ
เปรียบเทียบงัวที่เขาขายเขาซื้อกันในตลาดเนี่ย
ครับผม
ต้องเทียบดูอย่างเงี้ย
อ๋อ เราก็มากะวัวเรา
กะงัวเรานี่ว่าเออตีมันตัวนี้จะได้เท่าไหร่ถ้าจะเอาแบบราคาซื้อมันโอ้ยากเดี๋ยวนี้ยาก
<laughs> ไม่มีใคร ไม่มีใครกล้าเตะเลยแหละ
ไม่มีการแตะในตลาดก็เหมือนกับเขาพูดแหละในตลาดก็คนซื้อเลี้ยงก็ค่อยไม่ค่อยมีมีแต่คนซื้อเนื้อไง
อืม
เขาก็พูดกันอย่างนี้
ครับผม แต่ที่ แต่ที่แปลกก็คือ เนื้อแพงวัวถูกเนาะ
แค่นั้นแหละ
อ่า มันเป็นโรคเขาเรียกปัญหาโลกแตกเนาะ
ก็ไม่รู้จะว่ายังไง
เนื้อนี่ อ่า เนื้อ เนื้อนี่สองร้อยสามร้อยวัวตัวกิโลละห้าสิบสี่สิบบาท วัวตัวนะ
หมูตัวหกสิบหกสิบได้
อืม
หกสิบห้าแหละเขาซื้อเป็นโล
ทุกวันนี้นะครับ
ทุกวันที่ดูดู YouTube นะ
อืม
เคยดูเขาชั่งเป็นโลตัวไหนใหญ่ๆอ่ะ
ครับผม